สวัสดีครับ ผมนายจิระณัฏฐ์ โสภาอนันต์ครับ ชั้น ม.หก ทับสิบสาม เลขที่ หก ครับ ก็จะมาพูดเรื่องประชากรกับคุณภาพชีวิต คุณภาพชีวิตหมายถึงคนที่อยู่ในวัฒนธรรมต่างๆ แตกต่างในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างย่อมมีความต้องการคุณภาพชีวิตที่แตกต่าง คุณภาพชีวิตหมายถึงคุณภาพในด้านสุขภาพสังคม เศรษฐกิจ การศึกษา การเมือง และศาสนา เป็นค่าเปรียบเทียบเคียงไม่มีเกณฑ์ตัวแน่นอน คือทุกคนหรือทุกประเทศอาจจะกำหนดมาตราต่างๆกันไปตามกาลแต่ละสังคม และความต้องการคุณภาพชีวิตย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลและภาวะ คุณภาพชีวิตมีความสัมพันธ์กับปัจจัยเรื่องความจำเป็นและความต้องการดำรงชีวิตของประชากรที่แตกต่างดังนี้ ปัจจัยเกี่ยวข้องกับความจำเป็น อาหาร เพื่อความอยู่รอด ที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งที่คุ้มภัยอันตรายในการดำรงชีวิต เช่น ป้องกันแดด ฝน ลม เสื้อผ้าคลุมนุ่งห่มสำหรับสวมใส่เพื่อปกป้องและให้ความอบอุ่น ยารักษาโรคเพื่อรักษาและบรรเทาอาการเจ็บปวด ปัจจัยเกี่ยวข้องกับความต้องการ เพื่อความตอบสนองความพึงพอใจของแต่ละบุคคล ค่านิยมที่เหมาะสมกลมกลืนกับสังคมวัฒนธรรม การเมืองและสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจ จุดมุ่งหมายของชีวิต ต้องการมีอาชีพ รายได้มั่นคง มีสุขภาพแข็งแรง ได้รับบริจาคการหรือได้รับเกียรติสังคม หนึ่ง ประชากรกับอาหาร เนื่องจากประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีอาชีพเกษตรกรรม มีการบริโภคข้าวเป็นหลัก ในสมัยสุโขทัยเรามีอาหารอุดมสมบูรณ์ ต่อมาสมัยอยุธยาเราเริ่มติดต่อกับชาวตะวันตก เริ่มส่งข้าวสินค้า แต่ปัจจุบันปริมาณข้าวในประเทศไทยลดลงเพราะพื้นที่ทำการเพาะปลูกลดน้อยลง เนื่องจากใช้เป็นที่อยู่อาศัยประชากรเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว และตั้งอุตสาหกรรมต่างๆ อีกทั้งการผลิตบางปีไม่แน่นอน มีปริมาณลดลงอย่างมาก เนื่องจากปัจจุบันมีเครื่องที่ทันสมัยใช้จับปลาทำให้การเพิ่มของปลาไม่ทันต่อความต้องการของมนุษย์ ปัจจัยประชากรไทย มักบริโภคนิยมอาหารสำเร็จรูปการปรุงอาหารเพื่อขายเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพอาจส่งผลคุณภาพอนามัยของผู้บริโภค สอง ประชากรกับสุขภาพอนามัยและสุขภาพทางจิต สุขภาพอนามัยประชากรเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าประชากรประสบปัญหาด้านสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ การรักษาพยาบาลย่อมไม่สามารถประกอบอาชีพเป็นภาระให้สมาชิกในครอบครัว การที่ประชากรเพิ่มขึ้นทำให้ภาวะโภชนาการและการศึกษาลดลง เพราะทรัพยากรอาหารที่มีจำกัด สมาชิกต้องช่วยกันทำมาหากิน เมื่อทำงานหนักก็มีผลต่อสุขภาพเนื่องจากจำนวนประชากรมีมากมาย แพทย์พยาบาลทำให้บุคลากรทางแพทย์ไม่ต้องการทำงานในโรงพยาบาลของรัฐ และยารักษาโรคที่ต่อหน้าเข้าจากต่างประเทศจะเป็นอุปสรรคในการพัฒนาสุขภาพ สังคมไทยปัจจุบันจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น คนไทยต้องเข้มแข็งประกอบอาชีพการดำรงชีวิต แข่งแย่งกันทั้งการเดินทาง การบริโภคอาหาร ที่อยู่อาศัยแออัด การดิ้นรนเพื่อ ปากท้องของแต่ละคน ทำให้สมาชิกในสังคมเกิดความเครียดวิตกกังวล การดิ้นรนเอาตัวรอด ทำให้ประชากรจำนวนมากมีอาหารป่วยทางจิตมากขึ้น มีการบ้านใช้สารเสพติดให้โทษทางกายและจิตใจ เกิดการทำลายคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมสังคม สาม ประชากรกับการศึกษา การศึกษาเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกในสังคม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศอสองห้าสี่สอง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พอศอสองห้าสี่ห้า มาตราสิบ วรรค บัญญัติว่าการจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการรับการศึกษาชั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ที่รัฐจะต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เกิดค่าใช้จ่าย และการจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีกระบวนการศิลปิน เป็นมุ่งให้เรียนเป็นผู้ที่เก่งดีมีสุข จากการรายงานวิจัยพบว่าวัฏจักรความจนมีตัวแปรตัวหนึ่งคือระดับการศึกษาต่ำ ทำให้ประกอบอาชีพที่ไร้ฝีมือได้รายได้รับรายน้อย ไม่มีเงินออม ไม่มีเงินทุน เกิดภาวะหนี้สินทำสุขภาพกายและจิตย่ำแย่ต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาล ทำให้ความสามารถในการทำงานลดลง ดังนั้นจำเป็นต้องให้ลูกหลานลาออกจากการเรียนมาช่วยทำมาหากิน เพราะมีลูกหลายหลายคนมีไม่สามารถส่งให้เรียนสูงๆได้ ฉะนั้นการพัฒนาการศึกษาจะช่วยให้ประชากรมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพเป็นแรงงานที่มีฝีมือมีรายได้ประจำช่วยดูแลครอบครัวให้มีคุณภาพที่ดี สี่ ประชากรกับความมั่นคงในชีวิต การเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็วทำให้เกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของชีวิตอย่างมาก เช่น เกษตรกรนำผลผลิตมาบริโภคจำนวนมาก